สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้าที่สั่งจากแอป Shopee ครับ วันนี้ก็เป็นสินค้าเครื่องมือในการวัดค่า CCA ของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อและรุ่นนี้นะครับ รุ่น AE 300 ครับ ราคารวมส่ง 200 บาทครับ จำไม่ได้ว่าตัวเครื่องมันราคาเท่าไหร่ แต่จำได้ว่ารวมส่งทั้งหมดมัน 200 กว่าบาท น่าจะ100 กว่าบาทนะครับ มีค่าบริการส่งประมาณ 5 หรือ 60 บาท วันนี้ผมจะมาสาธิตในส่วนของ ความคุ้มค่าการใช้งาน เพื่อจะเป็นแนวทางสำหรับท่านที่กำลังจะเลือกซื้อสินค้าตัวนี้อยู่นะครับ ว่าลังเลว่ามัน ซื้อมาแล้วจะใช้งานได้จริงไหม คุ้มค่าไหม ตรงปกไหม ก็จะมารีวิวให้ เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อสำหรับ ท่านที่กำลัง เลือกดูสินค้าตัวนี้อยู่นะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาทดสอบการใช้งานครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ 3 ก้อนครับ มีก้อนที่ใช้ได้ปกติกับก้อนที่แบตเตอรี่เสื่อมแล้ว ก็จะมาสาธิตให้ดูว่า เครื่องนี้สามารถ แยกหรือว่า วัดค่า CCA แตกต่างกันได้จริงไหม หรือว่า เครื่องมันจะวัดได้มั่ว หรือว่า สามารถ คือวัดค่า CCA ในเที่ยงตรงหรือว่า ยังไงพี่ คือใช้งานได้จริงไหม โอเคครับผม ก็จะมาแบตตัวแรกเลยครับ อันนี้เป็นแบตที่ ถอดออกจากรถที่ใช้งาน ได้ปกตินะครับ ก็ตัวเครื่องก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ มีหน้าจอมีปุ่มกด มีเซตโอเค ปุ่มเปิดเครื่อง ก็กดเพิ่มกดลดนะครับ มันจะมีสายขั้วบวกขั้วลบไว้สำหรับหนีบกับ คีบกับขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่ครับ เพื่อวัดค่า CCA เนาะ ค่า CCA ก็คือค่า แรงดันของแบตเตอรี่ วัดกำลังว่า มีความสามารถในการสตาร์ทเครื่องยนต์แรงดัน ประมาณว่าแบตเตอรี่ลูกนี้มีแรง ที่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ในสภาวะที่หนาวเย็นนะครับ โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ไปทดสอบกันเลยครับ <coughs> อันนี้เป็นแบตที่ผมใช้งานปกตินะครับ เมื่อเราคีบขั้วบวกขั้วลบเสร็จเรากดปุ่ม เปิดครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ที่มันกระพริบจะมันกำหนดให้เราเซตค่า กำหนด ค่าเต็มที่เราจะกำหนดว่าค่า CCA แบตก้อนนี้ สูงสุดเท่าไหร่ครับนี่ผมจะตั้งที่มันมีให้เลยครับ คือ 500 ผมจะกดโอเคไปเลย เดี๋ยวขึ้นมาอย่างนี้ครับ มันจะบอกสถานะของแบตเตอรี่ครับ ข้างบนก็จะเป็นแถบของแบตเตอรี่ว่ามันอยู่สภาพ ใช้งานหรือว่าใช้งานไม่ได้ครับ ประมาณว่า 100% จะขึ้นกี่ขีดนะครับ ส่วนตัวที่2ก็จะเป็นบอกโวลต์กระแสไฟครับ ส่วนบรรทัดสุดท้ายครับ เป็น แอมป์โอห์มนะครับ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งก็จะเป็นบอกค่า CCA นะครับ ให้กดเซตนะครับ ก็จะขึ้นค่า CCA ขึ้นมาครับ แบบตัวนี้ แบบก้อนนี้ก้อนสีเขียวนะครับ มีค่า CA เท่ากับ 115.7 นะครับ โอเค เราลองแบต ที่มันเฉียบให้มันเสื่อมสภาพแล้วครับ ดูว่าค่า CCA จะแตกต่างกันไหม โอเคครับ จะปิดก่อนนะครับ เว้ย ไอ อันนี้เป็นแบตลูกค้าที่เสื่อมแล้วครับ ผมเก็บไว้ โอเค เหมือนเดิมครับ ขั้วบวก คีบขั้วบวก ขั้วลบ คีบขั้วลบ ก็กดเปิดเครื่องครับ ก็กดโอเค อันนี้มันจะบอกว่าแบตเตอรี่อยู่ในสถานะที่โลครับ ก็คือแบตเตอรี่ไฟต่ำครับ ครับ มันจะไม่ขึ้นแถบเลยครับ สังเกตแถบข้างบน ไม่เหมือนกับลูกสีเขียวลูกแรกนะครับ มันจะขึ้น อยู่ 4-5 ขีดครับ ตอนนี้ไม่ขึ้นสักขีดเลย แล้วมี ด้านจอด้านซ้ายกระพริบครับว่าแบตเตอรี่โลนะครับ นี่ครับ บรรทัดนี้ก็ขึ้น 11.46 โวลต์ บรรทัดที่2ขึ้น 104.1 โอห์ม โอเคครับ เรากดเสร็จอีกครั้งเพื่อดูค่า CCA นะครับ จะเห็นว่าค่า CCA จะต่ำกว่าแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ปกตินะครับ จะขึ้น 21.47 ก็ถือว่า ก็น้อยครับสำหรับ ในการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ โอเค เพราะแบตที่ใช้งานปกติมันขึ้น100กว่าแล้วครับ ค่า CCA แต่อันนี้ขึ้นแค่ 20 ครับ ซึ่งมัน สามารถเปิดไฟเลี้ยวอะไรได้ครับ แต่ไม่สามารถกดสตาร์ทได้ครับ โอเค ผมจะปิดแล้วลองเสียบ ลูกที่3ครับ โอเค ลูกที่สอง ลูก แบตก้อนนี้ก็เป็นแบตที่เสื่อม ลักษณะที่บวมออกด้านข้างนะครับ ครับ ก็เป็นแบตที่เสื่อมสภาพแล้วครับ แต่ยังมีไฟอยู่ แต่ไม่สามารถกดสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ครับ คือคล้ายๆเก็บไฟไม่อยู่ครับ ชาร์จเข้า มีไฟวัด โอห์มอะไรขึ้นหมดครับ แต่ไม่สามารถกดใช้งานแบบรถสตาร์ทมือได้ครับ ผมจะลองวัดค่า CCA ครับว่ามันจะมีเท่าไหร่นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่ามันไม่มีไฟเลยครับก้อนนี้ ไม่ขึ้น โอเค ถ้าแบตไม่มีไฟไม่สามารถวัดค่า CCA ได้นะครับ เพราะมันต้องมีไฟเข้าไปเลี้ยงเครื่องวัดครับ ได้แล้วครับ โอเค นั่นจะเป็น ของคราบ สกปรกที่ติดขั้วครับ โอเค ตัวนี้หน้าจอขึ้น 12.84 โวลต์นะครับ ส่วนบรรทัดหน้าเป็น เขาเรียกว่าอะไร นี่แอม เป็นตัวแอมบอกแอมโวลต์โอห์มนะครับ 64.2 642 ครับ ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยเพราะผมก็ไม่ ข้อมูลไม่แน่นครับเพราะเพิ่งซื้อมาใช้งานเหมือนกัน โอเค เราจะเข้าไปดูในส่วนของค่า CCA ของแบตก้อนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าค่า CCA น้อยมากครับ มีแค่ 5.48 ซึ่งถือว่าน้อยมาก เพราะในการคำนวณค่า CCA ก็จะเอา CC คูณกับ 0.13 ก็จะได้ค่า CCA ขั้นต่ำสำหรับรถ CC ตัวนั้นนะครับ สำหรับ 125 ค่าคูณ 0.13 ก็จะได้ 16 16 นิดๆ 16 CCA ครับ คือนั้นคือค่า CCA ขั้นต่ำสำหรับ ของแบตเตอรี่ที่ใช้กับรถ CC รุ่นนั้นนะครับ อันนี้ ค่า CCA แบบนี้ แบตก้อนนี้นะครับ มีไฟอยู่แต่ไม่สามารถนำไปใช้งานได้จริงครับ ก็คือใช้ไปแป๊บเดียวก็จะหมดครับ เพราะค่า CCA ในการปล่อยกระแสไฟ ก็คือมีน้อยมากครับ โอเคครับ การใช้งานของเครื่องวัด CCA ของแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับ ใครสนใจสอบถามได้ คอมเมนต์ถามได้นะครับ ก็จะมีในนี้ครับ ก็ถือว่า ความคุ้มค่าการใช้งาน ก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ต้องดูในระยะยาวว่า ความทนทานจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็วันนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ครับ หากใครมี สินค้าตัวไหนอยากให้ผมจะซื้อมาแล้วรีวิวการใช้งานจริงอ่ะเพื่อเป็นแนวทางการตัดสินใจสำหรับท่านที่ว่า ไม่กล้าซื้อซื้อแล้วกลัวใช้งานไม่ได้จริงหรือว่าได้ของไม่จริงไม่ตรงปกอ่ะก็สามารถคอมเมนต์ให้ผมซื้อมาแล้วก็รีวิวให้ท่านผู้ชม การใช้งาน ให้ดูครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคขอบคุณครับ